ร้านอาหารมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ อันนี้คือคือร้านอาหารจริงๆใช่ไหมครับ
ร้านอาหารจริงๆ
อ๋อร้านอาหารจริงๆโอเคครับผมนึกว่าผมเข้าผิดซอย
รีวิวประสบการณ์กินข้าวที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิต คือเรื่องมันมีอยู่ว่าผมกับทีมงานเนี่ยเพิ่งถ่ายงานกันเสร็จนะแถวพระรามเก้าคือประเด็นคือหิวข้าวไง ก็เลย search Google ตามปกติว่าร้านอาหารใกล้ฉัน และชื่อนี้ก็ขึ้นมาเลยครับ ร้าน CLZE แต่พอเข้าร้านมานี่รู้สึกคุ้นหูคุ้นตาแปลกๆนะ เพื่อนๆว่าผมคิดไปเองไหมอะ
กูว่าไม่ใช่นะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พนักงานเสิร์ฟแต่งตัวญี่ปุ่นเหรอครับ <laughs> ชิบหายแล้วมึงพากูมาไหนเนี่ย
บอกเลยนะครับว่าจังหวะนั้นเนี่ยใจผมพอดีเลย แต่ก็ต้องบอกจริงๆนะครับว่าผมมาทานข้าวนะ ก็สั่งไปเลยครับเต็มที่นี่ไอเราก็ยังขัดใจอยู่นะว่ามันมันมันเป็นร้านอาหารจริงๆหรือเปล่าผมก็เลยถามเข้าไปนะ
อันนี้คือคือร้านอาหารจริงๆใช่ไหมครับ
ร้านอาหารจริงๆ
อ๋อร้านอาหารจริงๆโอเคครับผมนึกว่าผมเข้าผิดซอย เดินเดินดูได้ใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ถ่ายถ่ายได้ใช่ไหมครับ
ถ่ายได้ค่ะ
โอเค
ร้านอาหารที่นี่เขาก็ดีนะครับ มีโต๊ะพูลด้วยเดินไปอีกนิดนึง มีสระว่ายน้ำสำหรับเด็กด้วยนะครับอ่าเด็กสองสามขวบก็น่าจะว่ายได้นะครับ ไม่ได้ลึกมากนะครับ พอดีกว่า เดี๋ยวไปดูอาหารดีกว่าทุกคน สรุปร้านอาหารจริงๆหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ที่รู้คืออาหารอร่อยมาก เราสั่งมาบอกเลยนะครับว่าถูกปากถูกใจมาก คือมันจะเป็น feel อาหารแบบว่าออกแนวนานาชาติหน่อยนะ สิ่งที่ผมชอบในวันนี้เลยเย็นตาโฟหม้อไฟคือ number one แถมกระเพาะปลาที่นี่บอกเลยว่าเด็ดจุยซี่สุดๆติ่มซำเนื้อกุ้งเต็มปากเต็มคำมาก อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจมารีวิวนะ อยากให้ทุกคนมาลองจริงๆนะเห็นทางเข้ามันน่าสนใจก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายเลย ก็ลองมากันดูได้นะครับถ้าใครอยากทานอาหารอร่อยๆแบบสรุปกินเสร็จออกนะครับผมไม่มีต่อนะครับ ร้านนี้เหมาะสำหรับผู้ชายเท่านั้นนะครับ